สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูช่องสะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกนะคะ สำหรับคลิปนี้เราไปดูว่า ทำอย่างนี้ได้ชื่อว่าเกิดเป็นมนุษย์อันประเสริฐค่ะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่งไว้ดังนี้ 1. เป็นการยากที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติมา 2. เป็นการยากที่จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ 3. เป็นการยากที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และ 4. เป็นการยากที่จะได้บวชในบวรพระพุทธศาสนา ที่จะได้สร้างบุญให้ยิ่งขึ้นไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงอุปมาไว้ว่า เหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ดำน้ำอยู่ในทะเล ทุกๆ100 ปี เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมาจากทะเลครั้งหนึ่ง ในทะเลมีห่วงเล็กๆ ขนาดใหญ่กว่าหัวเต่าหน่อยหนึ่ง ลอยอยู่หนึ่งห่วง โอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่ขึ้นมา แล้วหัวสวมเข้ากับห่วงพอดี ยากเพียงใด โอกาสนั้นก็ยังมีมากกว่า การที่เหล่าสรรพสัตว์จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ การที่เหล่าสรรพสัตว์จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นั้น เมื่อพูดถึงจิตวิญญาณที่ท่องเที่ยวในวัฏสงสาร ไม่ว่าจะในภพภูมิใด มนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก เทวดา พรหม กล่าวได้ว่า มนุษย์เป็นภพภูมิที่ประเสริฐสูงสุดในโลกมนุษย์นี้ โดยอาศัยอัตภาพร่างกายของมนุษย์ จิตของเรามีโอกาสที่จะประสบได้ทุกภพ เมื่อเราเกิดมา เราอาศัยพ่อแม่มาเกิด กายของเราเป็นมนุษย์ก็จริง แต่จิตใจก็เป็นได้สารพัดอย่าง สำหรับการเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่ง การเลือกทางดำเนินชีวิตของเราจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด จิตของมนุษย์สามารถเป็นไปได้สองทางคือ 1. ใจต่ำ เป็นอกุศลจิต ใช้ชีวิตอย่างประมาท ขาดสติ เป็นทางของสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก บางคนไม่รู้จักพอ มีเท่าไหร่ก็ยังอยากได้ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ หิวโหย อยากจะได้อยู่ร่ำไป ก็เป็นใจเปรต บางคนชีวิตเป็นทุกข์ เดือดร้อน หม่นหมอง ไม่เห็นคุณค่าในตนเอง ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น บางคนถือตัวถือตน ชอบใช้อำนาจข่มเหงรังแกผู้อื่น ก็มีใจเหมือนยักษ์ คนที่ขี้เกียจ กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับงู คนที่ชอบทะเลาะวิวาท ต่อยกัน ตีกัน ก็เป็นเหมือนไก่ชน คนที่ซุกซนอยู่เฉยไม่ได้ ก็เหมือนกับลิง 2. ใจสูง เป็นกุศลจิต ดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา ไม่ประมาท สร้างกุศลกรรม ความดี สร้างบารมี เป็นทางของมนุษย์ เทวดา พรหม อริยมรรค อริยผล และนิพพาน บางคนรักษาศีลห้า เท่ากับรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ บางคนรักสวยรักงาม อารมณ์ดี ใจดี มีหิริโอตตัปปะ ก็เป็นเทวดา บางคนบำเพ็ญสมาธิภาวนา เข้าฌานเป็นรูปพรหม อรูปพรหม ก็มีใจเป็นพรหม คนที่ประพฤติตนเหมาะสมกับเป็นมนุษย์ ก็มีใจเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ผู้ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีจิตใจสูง หมายถึงจิตใจสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรก มนุษย์รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์ มีหิริโอตตัปปะ ละอายเกรงกลัวต่อบาป ประพฤติตนอยู่ในกรอบของกฎหมายธรรมเนียมประเพณี ตามหลักพุทธศาสนาก็คือ มีศีลธรรม การรักษาศีลห้า คือการรักษาคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ รักษาศีลห้าได้ก็เท่ากับรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ในฐานะมนุษย์ ไม่มากก็น้อยที่ใจของเราได้มีประสบการณ์ในภพชาติอื่นๆ ทั้งที่ต่ำกว่าและสูงกว่าภพภูมิมนุษย์ เรามีสติปัญญาที่จะรู้ได้จากประสบการณ์ของเราแล้วว่า อะไรดี อะไรไม่ดี การเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าดีก็ดีได้มากๆ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าประมาทก็ทำชั่วได้มาก เกิดเป็นมนุษย์เราควรระมัดระวังตนเอง ไม่ประมาท รักษาศีลห้า ทำความดี สร้างบารมี ตั้งใจพัฒนาชีวิตจิตใจ ก็สามารถมีประสบการณ์สูงขึ้น เป็นเทวดา พรหม ตลอดจนเข้าถึงอริยมรรค อริยผล บรรลุนิพพานได้ มนุษย์จึงเป็นชาติที่มีทางเลือกที่จะประพฤติปฏิบัติ มีคำถามว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ ถึงเทวดา พญานาค พระภูมิเจ้าที่ สัตว์เดรัจฉาน เปรต สัตว์ในนรก และมนุษย์ด้วยคำถามเดียวกันว่า ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อยากทำอะไร ได้คำตอบดังนี้ เทวดาตอบว่า เราจะพิจารณาธรรม เพราะมนุษย์มีกายสังขารที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์อันประกอบด้วยธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ พญานาคตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะบวชในบวรพระพุทธศาสนา เป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริง แต่บวชไม่ได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวช แต่มนุษย์บวชได้ มนุษย์สร้างบุญใหญ่ไปสวรรค์ชั้นสูง ไปแดนนิพพานได้ แสนประเสริฐ พระภูมิเจ้าที่ตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ คราวนี้เราจะทำบุญใส่บาตรที่บ้าน ที่วัด และทุกๆที่ที่มีการใส่บาตรทุกวัน เราจะได้ไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส่วนกุศลมาให้เราอีก เราจะไปทำเองเลย เพิ่มบารมีได้เร็วทันใจดี สัตว์เดรัจฉานตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะสงเคราะห์สัตว์ตัวอื่นๆ เป็นสัตว์นั้นทุกข์มาก พูดก็ไม่ได้ คิดอะไรฉลาดฉลาดก็ไม่ได้ เป็นมนุษย์มีสมอง มีปัญญา เราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ทำให้ตนเองไม่ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก เปรตตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะถือศีล จะได้ไม่ต้องมาเป็นเปรตผู้หิวโหย มีหน้าตาน่าเกลียด ไม่อยากมีปากเท่ารูเข็ม มีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล อดอดอยากอยากทนทุกข์ทรมานแบบนี้ สัตว์นรกในอเวจีตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะประพฤติปฏิบัติกระทำความดี ไม่ประพฤติผิดศีลห้า จะปฏิบัติธรรม เพราะนรกมันร้อน มันโหดร้าย อยู่แล้วมีแต่ความเจ็บปวดทุรนทุราย ถ้ามีโอกาสอีกครั้ง เราจะไม่ทำความชั่ว เราไม่อยากทรมาน ไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นสัตว์นรกอีก แต่เมื่อถามคำถามเดียวกันนี้กับมนุษย์ มนุษย์บางคนตอบว่า เราอยากมีความสุข ไม่อยากมีความทุกข์ อยากสมหวังในความรัก อยากมีเงินมากๆ อยากร่ำรวย อยากมีตำแหน่งสูง อยากมีอำนาจ แม้ต้องผิดศีลธรรม หรือทำร้ายใครเราก็จะทำ มนุษย์บางคนตอบว่า เราจะรักษาศีลห้า รักษาคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ ประพฤติตนอยู่ในกรอบของกฎหมาย ธรรมเนียมประเพณีตามหลักพุทธศาสนาก็คือ มีศีลธรรม รักษาศีลห้าได้ก็เท่ากับรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์ คุณผู้ชมคะสำหรับการเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งนั้น เราสามารถเลือกประพฤติปฏิบัติตน เลือกทางดำเนินชีวิตของเราให้เป็นไปอย่างมีคุณค่า เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ช่องสะสมบุญง่ายๆสไตล์ครูปิกขอนอบน้อมคารวะ และขอขอบคุณ คำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เมตตาชี้ทางเดินอันเป็นกุศล สั่งสอนอบรมจิตใจศิษยานุศิษย์ให้สามารถน้อมนำไปปฏิบัติให้สมกับที่มีบุญวาสนาได้เกิดเป็นมนุษย์ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เราจะไปสะสมบุญกันทีละน้อยไว้เป็นเสบียงในภายภาคหน้า สวัสดีค่ะ